เลยเนี่ยว่า
สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตก
เท่าแก่บอกว่า ทำไมไม่ทำก็เท่าแกไม่สั่งจะทำทำไม
เออ
แล้วเท่าแกทำแล้ว
นี่ครับ
เราก็
โอ้
ยืนมอง
โห
ทีนี้ก็
หินเจียหินเจียหินเจียแบตนะ
ว้าวุ่นเลย
โคตรเท่อะ
แพงแพง
โอ้โห โอ้พี่ชุดนี้เท่าไหร่พี่
3,500
โคตรเท่อะ
นี่เฮ้ยสตางค์ปันสล็อตเนี่ย
เดี๋ยวค่อยตอกมาตรงนี้
เท่าไหร่นี่เท่าไหร่ เท่าไหร่นี่
ให้ช่างเขียวทาย
ไป3,500
ช่างเขียวคิดว่าเท่าไหร่
ลืมบ่ เท่าไหร่พี่ซื้ออยู่ไหนนี่
เท่าแก่ที่ไหนเคยซื้อโต๊ะ
ฮะ
ไม่มี
เดี๋ยวไปเอามาใหม่โคตรเท่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผม่ดู
นี ฟ้าร้องแล้ว
ไม่ต้องไปเดี๋ยวผมดูก่อน
เป็นไรตัว ไหนรีบในหลุดเปงอ๋อโมลี่นะ มันฟรีบ่
นี่ได้แล้วได้แล้วเอานี่ไหม
อันนี้มันหาย
นี่ครับ
ไม่ตามไหม
ตานี่
ด้านนี้ฮอต
เดี๋ยวช่างรถจัดเอง
เอาเท่าไหร่เอา ให้ถ่ายครับพี่น้อง
4,000
ทั้งหมดนี้นะ
อืม
เกียร์ทำไม
ดังเจ๊
4,000ผมขายให้ 3,500เอา ขายเดี๋ยวนี้เลย
จ่ายสดเลย
จ่ายสดมาเลย
อ๋อมันมีเครื่องแปลงไฟด้วยบ่
อามิน
ใช่พร้อมเครื่องแปลงไฟเลยเอา
นี่นะ
4,000เนี่ย
โอ้พอซื้อเนาะ
เอาไหน
เครื่องแปลงสองเครื่องนะ
ใช่สองเครื่องเลย
การเกียร์นั้น
4,000
เดี๋ยว
เอาไหมล่ะ
อยู่ในกล่องนั้นทั้งหมด
เอาไหม
อยู่ในกล่อง
4,000
น่าซื้อ
ใช่น่าซื้อโอ้มัน คนนักแข่งไม่ร่วงหรอก 4,000นะ
อะไรของผมมันเนี่ย
อันนี้อะไร
อินเวอร์เตอร์เหมือนกันของผม
นี่จะขายชุดนี้ละ4,000นี่ ไอ้ช่างเขียวนี่
อันนี้ผมยืม
อันนี้ผมอยู่
<laughs>
แม่ตาของผม
อันนี้ผมเอาครับ
500ช่างเขียวมา
ผมยืมไปเปิดไฟก่อน
เอามา500
ไม่ได้ อันนี้ผมยืมไปเปิดไฟก่อน นี่ยืมเปิดไฟ
เนี่ยชุดนี้
<laughs> โอเค
อินเวอร์เตอร์2 อันแล้วก็ชุดนี้
โมเมนต์ของพี่
ฮะ นี่ของมันไปที่ไหนกัน
โอ้โหด้วยของผม
ช่างเขียว
300ไหม
ทั้งหมดนี้ให้4,000นะ ถือว่าผมไม่ได้กำไรหรอก
อันนี้เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่นี่300ไหม
อะไรไม่ได้หรอก300ไป
กำไรเหลือๆน่ะ
4,000ในชุดนี้เอาเกียร์ได้
ช่างรถทำเองครับ
ยิงช็อตยิงสว่านอะไรได้หมด 4,000นะ
ฮะ
4,000อินเวอร์เตอร์2เลย
เร็วหน่อยช่างเร็วหน่อยฝนจะตกแล้ว อู้เข้าท่าพี่น้อง เครื่องมือนี่ใช้ในทุ่งนาสบายเลย นี่ครับ โอ้ถือว่าแรงเนาะแรงไหมยัง แรงไหม
ใช้ได้ครับ
โอ้ สบายเลยครับในทุ่งนาเนี่ย
มาเจอช่างรุดตามทุ่งนาก็ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
เข้าท่า อู้เหล็กมันใหญ่ไปกว่าจะเจียหมด
ไม่อย่างนี้แหละครับมันฟิตๆครับ ขนาดเรายังชอบของฟิตๆเลย
จริงเหรอ
ครับผม
มันเปลืองไฟเหรอกว่าจะหมดเนาะ นะครับ ช้างน้อยเทอร์โบ ลิ่มหลุดครับ ส่วนม้าแดงเกี่ยวอยู่ฝั่งนู้นครับ ฝนก็จะตก โอ้ ดีมากครับ
โอ้ยไม่สนใจมากเลยหลากมินชาติบึ้นจิ้มเลย
โอ้ รถใครนั่น
เดี๋ยวสั่งจะออนไม่ก็ตะหับพิเศษจิ้มล่ะ แต่ตโนเบกบอยจะรู้
นี่ครับ ได้ของฟรีครับผู้จัดการแบ่งใช้ครับ <laughs> นี่ครับ มาดูหน้าตาคนให้ครับ
ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอช่างเขียวอยู่เนี่ย
ครับนี่ครับเจอของได้ของฟรีเฉยเลยครับไม่จะจับของผม
คิดเลยว่าจะเจอช่างเขียวอยู่เนี่ยนะ
อย่ามีเท่าแก่ครับ
ผมมาเจอมา ชุดนี้โปรโมชั่นชุดนี้ ผมมาเจอช่างเขียวนี่รถผมซวยเลยครับ
สำหรับช่าง
สำหรับช่างเขียวโอ้ผมจัดเลยเจอกันที่ไหนบรรลัยที่นั่นนะครับ
<laughs> บอกแล้วมาหาเจ้าที่ต้องแจ้งก่อน เออ
ช่างเขียว
ฮะ
จัดเลยครับ 4,000 นี่ชุดนี้มีสว่านมีบล็อก
อย่า
ไฟฟ้าอะไรทุกอย่างเลย มาถิ่นเขานี่ยอมรับว่าสู้เขาไม่ได้จริงๆอ่ะ
ไม่ได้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 
ครับ ต้องยอมรับ
โอ้โห
เพราะว่าเขาเนี่ยเล่นขึ้นไปข้าวตั้งหมดเลย <laughs> เขาข้าวลง
<laughs> ผมทิ้งข้าวล้มไว้ให้ครับต้องทำหน้าที่ให้ดี ส่วนนี้จะเป็น
ถอดมิด
ผู้จัดการนะฮะ
<laughs>
อันนี้ชื่อตาตูฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คลุมเต็นไว้
อะไรนะ
เดือดลมมาเดือดลมฝน
เราสายลุยอยู่แล้ว
โอ้
ตก
ทำหน้าที่เลยบ่
ทำหน้าที่แล้ว
นี่นะ โอ้คุมเต็นท์ไว้เลยนะ
คลุมเต็นเลยเหรอ
โอ
แล้วก็เปิดไปทางนู้นเลย
้ ตาโตแน่นอนครับนี่ครับหน้าที่ของเขาคือทำอะไรนะเขี่ยข้าวใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วก็นอน
ครับตอนนี้ยืนตรงไหมยืนตรงสิยืนตรง นี่ครับไอ้ยา ไอ้ยาสไตล์รำนี่ <laughs> ชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่อินดี้นะฮะ
อินดี้ไทยบ้านเดดี้
เสียตาโต นี่ไม่ใช่คนจนและยากไร้แต่อย่างใดนะพี่น้องนะมีทุกอย่างนะ
พูดไป
โดยเฉพาะความสุขนี้เหลือล้น <laughs> โอ้ฝนจะตกจริงด้วยนี่
จริง
โอ้
ไม่คลุมเงินในผ้าไว้หรอก
พี่น้องฝนจะตกแล้วฟ้าร้อง บ๊ายบายครับ ฟ้าแลบ สวัสดีครับผม